ข้าว
อ้าวโอ้ถ่ายนี่
นี่อันพี่ไผ่นะครับ เขาเขาเป็นอบตอยู่ครับ
แปลหน่อยที่อบตย่อมาจากอะไร
อ๋อ ถ้า นี่อบตครับแต่พี่ไผ่เป็นหัวหน้าคณะนะอมทุกบาททุกสตางค์ครับ
ตู้เสร็จเราก็มาห้ามมัน ใช่ไหมแต่มันมันก็มันก็รู้ว่า ประมาณประมาณเนี้ยไม่มีอะไรเยอะประมาณเนี้ยเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเจาะจาก ให้น้องเขาไปหาที่บ้านไปหาบ้าน อยู่กับแฟน อยู่กับบ้านนะครับไกลๆครับ โอ้โหถ่ายเองเลยลูกพี่ผม
อ๋อด้วยกันครับผมครับผม มาช่วยกันห้าม
เดี๋ยว เราจะถอดถอดถอดแว่นนะ
มาช่วยกันห้ามหน่อยครับ
เอาถอดถอดแว่น
ผมไม่ชอบ วัน คนหมู่บ้านเดียวแท้ๆมาทะเลาะกัน
เออประมาณ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้คุณไม่ต้องสั่งสอนอะไรประมาณนี้โอ้ยมึง อะไรเงี้ยคือให้อาเล่นเองสอนเองว่า มึงจะตัวไม่รอดอยู่แล้วมึงใช่ไหมอะไรเงี้ย ง่ายๆไม่ต้องเยอะคือเอาแบบภาพจริงๆมันห้ามเลยแหละ
นี่เรื่องจริงอ่ะ
เรื่องจริงเอาเรื่องจริงห้าม ไม่ต้องไปแต่ง
เนี่ยพอแนะทางเรื่องเนี้ยมาเล่นง่าย เนี่ยก็คือเขาแนะ นี่นี่เขาเรียกสมองเพชรนะเนี่ย อย่างนี้ถือพุ่มกับสมองเพชรเนี่ยเพราะว่า ได้หรอกเนี่ยถ้าเอาต้องไว
สดสด
อ่ะสดสดนี่ต้องไว
แล้วก็ต้องอาศัยตัวละครเล่นเองไง
อ่าก็จะแนะแนะทางลู่ทาง
แนะ แล้วคุณเล่นเองถ้าผมบอกบอกเนี่ยฝืนหมดนะคุณถ้าไปแบบไอเด็กที่พูดนะมันก็ตามผมหมดนะ
แต่ว่าแต่ว่าพล็อตมันอยู่ในร่าง